กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรีได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกันทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟัง เหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้ผมนายสุชาติสุวรรณประทีป ครูสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่อง 8 วิธีบรรเทาอาการเหงือกบวม และ 8 สูตรเด็ดแก้ผดผื่นคัน มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังนะครับ ในช่วงหน้า ช่วงนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
ก่อนอ้อมแขนของเธอฉันเจอเขา วันก่อนคำว่าเราไม่ใช่ เธอ แต่พอเขาทำให้รักกลายเป็นเรื่องเพ้อ จึงได้มาพบเจอในวันฝนพรำอยากขอบคุณเธอ ที่เธอมาทำให้หยาดฝนน้ำตานั้นซาสางไป คนที่คิดว่าดีก็ไม่ดี เธอก็ดีเหลือเกินที่มาห่วงใย จึงทุ่มเทให้เธอหมดเลยทั้งใจ ไม่ได้คิดเพื่อใจเอาไว้เจ็บช้ำ มอบใจให้เธอ แต่เธอยังทำให้เจ็บซ้ำเธอทำให้หนาวน้ำตา ฝนเพิ่งจะขาดสายหนาวก็กลายอย่างมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกัน แผลเก่ายังไม่หายทำไมถึงใจร้ายฝากแผล ใหม่ไว้ให้มัน ไม่รักกันก็น่า จะสงสาร คนเปียกฝนกลางสายลมหนาว ฤดูความร้าวรานช่างนานนัก ฤดูรักสนักโอ้รักเรา ใจที่หนาวยิ่งหนาวเมื่อลมหนาวบาดนั้น วอนลมหนาวอย่าซ้ำคนใจเปียกฝน ฝนเพิ่งจะขาดสายหนาวก็กลายอย่างมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกัน แผลเก่ายังไม่หายทำไมถึงใจร้ายฝากแผล ใหม่ไว้ให้มั ร ไม่รักกันก็น่า จะสงสาร คนเปียกฝนกลางสายลมหนาว
ครับหลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว เราก็มาพูดคุยกันในเรื่องแบบวิธีบรรเทาอาการเหงือกบวม ปัญหาสุขภาพช่องปาก หนีไม่พ้นอาการเหงือกบวมที่หลายคนเป็นกันบ่อยครั้ง จากสาเหตุของการดูแลช่องปากที่ไม่ทั่วถึง เรามี8วิธีจะมาช่วยบรรเทาอาการเหงือกบวมมาฝากกันนะครับ วิธีที่1การใช้น้ำร้อน ช่วยประคบบริเวณภายนอกช่องปาก ช่วยลดอาการปวดฟันได้ดี 2. ใช้ขิงสด โดยนำขิงสดมาปอกเปลือก จากนั้นบดให้ละเอียด แล้วเติมเกลือเข้าไปเล็กน้อย จากนั้นนำมาทาให้ทั่วบริเวณที่เหงือกบวม เหงือกอักเสบ จะช่วยให้อาการบวมค่อยๆหายไปได้ 3. ใบฝรั่ง เพียงนำใบฝรั่งมาต้ม จากนั้นใส่เกลือผสมลงไปเล็กน้อย แล้วกรองเอาเฉพาะน้ำ นำน้ำมากลั้วปาก จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและรักษาโรคเหงือกได้ 4. มะนาว โดยการนำสำลีชุบน้ำมะนาว แล้วนำมาทาให้ทั่วบริเวณเหงือก นอกจากจะช่วยฆ่าเชื้อแล้ว ยังช่วยลดอาการบวมได้ดีอีกด้วย 5. เปลือกมังคุด โดยการนำเปลือกมังคุดไปต้ม จากนั้นนำน้ำที่ต้ม มาบ้วนปาก จะช่วยรักษาเหงือกบวมได้ ทั้งยังช่วยลดเหงือกอักเสบ และช่วยให้เหงือกแข็งแรงอีกด้วย 6. สับปะรด นำเนื้อสับปะรดมาปั่นกับน้ำเปล่า จากนั้นกรองเอาแต่น้ำ แล้วนำน้ำมาบ้วนปากหรือกลั้วปากวันละ 1-2 ครั้ง จะช่วยให้อาการเหงือกบวมดีขึ้นได้ 7. น้ำมันก้านพลู โดยการนำสำลีชุบน้ำมันก้านพลู แล้วทาบริเวณที่เหงือกบวม จะช่วยลดอาการปวดลงได้เป็นอย่างดี 8. เกลือแกง เกลือแกงที่เรานำมาประกอบอาหาร นำมาอมไว้ 3-5 นาที แล้วบ้วนออก ช่วยรักษาอาการเหงือกบวมได้ วิธีที่ดีที่สุดคือเราควรดูแลรักษาช่องปากอย่างทั่วถึง เพื่อป้องกันการเกิดโรคเหงือกบวมดีกว่า รู้กันแล้วนำไปใช้ได้เลยครับ ครับ ช่วงนี้พักรับฟังเพลงกันอีกสักเพลงนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกัน
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทูลหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เหตุแบบนี้อ้ายมีเหตุผล บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็น จริงเพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้าย นั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เหตุแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบอกเคยคบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสือใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
ครับสำหรับเรื่องราวเนื้อหาดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงที่2ของรายการในวันนี้คือ8สูตรเด็ดแก้ผดผื่นคันที่มากับหน้าร้อน เป็นๆหายๆเดี๋ยวคันเดี๋ยวแดง แถมเผลอแป๊บเดียวกลายเป็นผื่นลามไปทั่วตัว พูดมาอย่างนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้แล้วว่าเราหมายถึงโรคผดผื่นนั่นเอง โรคผดผื่น ที่จะมาเป็นคู่ตุนาหงันประจำหน้าร้อนสำหรับบ้านเรา ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรรับความร้อนจากดวงอาทิตย์ในฤดูกาลนี้ไม่ต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียสในทุกๆวันต่อจากนี้ ซึ่งโรคนี้เกิดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่วนมากจะพบบริเวณจุดข้อพับแขน ขา คอ รักแร้ เอว ใต้ราวนม ที่เสียดสีกัน เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน ส่งผลให้ร่างกายขับเหงื่อออกมาเป็นพิเศษ ทำให้เกิดการอักเสบของรูขุมขน และยิ่งเมื่อรูขุมขนของเรา ที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อถูกทำให้เกิดการระคายเคือง ก็จะเกิดเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆแดงๆ เป็นพืด โดยวิธีป้องกันเบื้องต้นเราสามารถทำได้ดังนี้ 1. ทำร่างกายให้เหงื่อออกน้อยที่สุด จะอาบน้ำบ่อยขึ้นหรือหาผ้าสะอาดชุบน้ำซับเบาๆบริเวณที่เหงื่อออก 2. หลีกเลี่ยงอากาศร้อนอบอ้าวอยู่ในที่ลมสามารถโกรกได้ 3. เรายังควรเลือกใส่เสื้อผ้าเนื้อบางเบาและไม่รัดจนฟิตเสียดสีผิวหนังเพื่อลดความเสี่ยงอีกด้วย 4. งดใส่สร้อยหรือเครื่องประดับ ที่รัดจนก่อให้เกิดอาการอับของผิวหนัง 5. ดูแลสุขภาพเล็บ ควรตัดให้สั้นเพื่อหลีกเลี่ยงอาการเผลอเลอเกาบริเวณที่ระคายเคือง เพราะจะก่อให้เกิดแผลและสามารถนำไปสู่การติดเชื้อหรืออักเสบเป็นหนองได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการผดผื่นก็จะหายไปในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้ายังมีอาการอยู่ หรือต้องการบรรเทาอาการคัน เราสามารถใช้สมุนไพรรักษาด้วยตัวเอง ง่ายๆแทนยารักษาอาการคันของแพทย์ อาทิเช่น แตงกวา ที่สรรพคุณเป็นผักประเภทเย็น จึงสามารถใช้บรรเทาอาการคันจากผดผื่น ลดอาการลุกลาม ลดความแสบร้อนของผิวหนัง โดยการสไลด์บางๆ มาแปะบริเวณที่เกิดอาการ มะนาว เนื่องจากลดความมันส่วนเกินออกจากผิวหนัง บำรุงผิวพรรณให้แลดูกระชับเต่งตึง ซึ่งสามารถใช้ลดอาการผื่นแดงที่เกิดจากการระคายเคืองได้อีกด้วย 3. ขมิ้นชัน สมุนไพรที่ขึ้นชื่อเรื่องผิวพรรณและรักษาโรคผิวหนังแทบทุกอาการ ซึ่งวิธีการแก้ผดผื่น เพียงแค่เราตำเง่าของขมิ้นให้แตก จนเกิดมีน้ำไหลซึมออกมาจากนั้นเอามาทา ซึ่งขมิ้นชันยังเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เกิดอาการคัน แล้วเกาจนเป็นแผล เนื่องจากขมิ้นชันมีสรรพคุณช่วยสมานแผลตามร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ว่านหางจระเข้ อีกหนึ่งสมุนไพรที่ให้ผลแบบเดียวกับขมิ้นชัน โดยเราต้องฝานเปลือกออกให้เหลือแต่วุ้นแล้วนำมาทาหรือแปะบริเวณที่เกิดอาการผดผื่น ใบและเปลือกสะเดา เป็นอีกหนึ่งที่ช่วยอาการโรคนี้ได้อย่างชะงัด เพราะมีสรรพคุณต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส อาการแพ้ของผิวลดอาการคัน กล้วย เนื่องจากเป็นผลไม้ที่ให้ฤทธิ์เย็น เช่นเดียวกับแตงกวา ดังนั้นกล้วยจึงสามารถบรรเทาอาการผื่นคัน อันเนื่องจากผดแพ้ โดยใช้เปลือกกล้วยด้านในมาประคบสักระยะอาการก็จะทุเลาลง นอกจากนี้ยังมีเบกกิ้งโซดาใช้ผสม 2-3 ช้อนโต๊ะทาและอาบ ฟ้าทลายโจรนำใบมาคั้นแล้วทาบริเวณที่เกิดอาการคัน และท้ายที่สุดคือใบพลู สมุนไพรโบราณที่มีฤทธิ์ช่วยลดอาการผดผื่นหรือการแก้ทางผิวหนัง แต่ต้องผสมกับเหล้า ซึ่งตามภูมิปัญญาชาวบ้านนิยมใช้เหล้าขาวมาผสมกับใบพลู แล้วตำและคั้นเอาน้ำออกมา ใช้ทาลดอาการผดผื่นก็จะเบาบางลง เกร็ดความรู้ จำแนกอาการผื่นคัน เนื่องจากอาการแพ้ของผิวหนังหรือการเกิดผดผื่นธรรมดานั้น มีลักษณะคล้ายๆ อาการทั้งลมพิษ การแพ้เครื่องสำอางหรือแพ้ยา เราจึงมีเกร็ดวิธีสังเกตเบื้องต้นเพื่อรักษาอาการได้อย่างถูกวิธี เพราะถ้าเกิดปล่อยในระยะเวลานาน และรักษาผิดโรคอาจเกิดผลข้างเคียงจนเสี่ยงชีวิตได้ 1. ลักษณะของผื่นลมพิษ จะมีอาการเป็นตุ่มแดงๆหรือตุ่มใสๆ และอาการคันเช่นเดียวกับผดผื่นธรรมดา แต่จะรู้สึกร้อนบริเวณตุ่มเหล่านี้ และขนาดจะเพิ่มขึ้นและขยายหนาขึ้น 2. ลักษณะของผื่นที่แพ้จากเครื่องสำอางหรือสารเคมี เราจะสังเกตได้จากหลังใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นจะเกิดอาการผื่นแดง คันขึ้นบริเวณนั้นๆ ในเวลาไม่นานจะแสดงฤทธิ์อาการนานเป็นวันหรือสัปดาห์ 3. ลักษณะของผื่นที่เกิดจากการแพ้ยา เกิดอาการผดผื่นแดงหรือตุ่มใสๆ รวมทั้งขุ่นในบางราย โดยเมื่อมีอาการจะแห่ขึ้นทั้งตัวเหมือนหัด และมีอาการปวดแสบปวดร้อน คล้ายน้ำร้อนลวก ครับสำหรับข้อมูลดีๆในรายการวันนี้ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ MGR Online สำหรับเวลาในการในวันนี้ได้หมดลงแล้วครับพบกันได้ใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กศน.กศน.นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศน.ช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด ในเมืองหรือชนบท ใกล้ไกลหรือแม้ในป่า บนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษา ขอเพียงแต่มวลประชา สนใจจะมาเล่าเรียน คนทุกคน